ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอค่ะ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อำเภออะไรครับ
อำเภอพิปูน
อ๋ออำเภอพิปูนก็วันนี้ก็จะมานะครับ ให้ฟังสำเนียงใต้นะครับ แหลงใต้ว่าจะต่างจากภาคกลางยังไงออกเสียงต่างกันยังไงนะครับ ก็ลองดูนะครับ อ่าจะให้เป็นเสียงนี่คือ 77 จังหวัดนะครับ ก็ลองฟังเปรียบเทียบดู อันนี้ก็เหมาะกับคนไทยฟังเล่นๆนะครับ หรือว่าคนต่างชาติที่จะศึกษาภาษาไทยด้วยนะครับ โอเค chiang mai
chiang mai
เชียงราย
เชียงราย
ลำปาง
ลำปาง
ลำพูน
ลำพูน
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน
น่าน
น่าน
พะเยา
พะเยา
แพร่
แพร่
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
บึงกาฬ
บึงกาฬ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ขอนแก่น
ขอนแก่น
เลย
เลย
มหาสารคาม
มหาสารคาม
มุกดาหาร
มุกดาหาร
นครพนม
นครพนม
นครราชสีมา
นครราชสีมา
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูน
หนองคาย
หนองคาย
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
สกลนคร
สกลนคร
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
สุรินทร์
สุรินทร์
อุบลราชธานี
อุบลราชธานี
อุดรธานี
อุดรธานี
ยโสธร
ยโสธร
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานคร
อ่างทอง
อ่างทอง
ชัยนาท
ชัยนาท
กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
ลพบุรี
ลพบุรี
นครนายก
นครนายก
นครปฐม
นครปฐม
นครสวรรค์
นครสวรรค์
นนทบุรี
นนทบุรี
ปทุมธานี
ปทุมธานี
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
พิจิตร
พิจิตร
พิษณุโลก
พิษณุโลก
พระนครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยา
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
สมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
สระบุรี
สระบุรี
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
สุโขทัย
สุโขทัย
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
อุทัยธานี
อุทัยธานี
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
จันทบุรี
จันทบุรี
ชลบุรี
ชลบุรี
ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี
ระยอง
ระยอง
สระแก้ว
สระแก้ว
ตราด
ตราด
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
เพชรบุรี
เพชรบุรี
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์
ราชบุรี
ราชบุรี
ตาก
ตาก
ชุมพร
ชุมพร
กระบี่
กระบี่
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
นราธิวาส
นราธิวาส
ปัตตานี
ปัตตานี
พังงา
พังงา
พัทลุง
พัทลุง
ภูเก็ต
ภูเก็ต
ระนอง
ระนอง
สตูล
สตูล
สงขลา
สงขลา
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี
ตรัง
ตรัง
ยะลา
ยะลา
โอเคครับ ครบ 77 จังหวัดแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็ได้เรียนแบบว่าฟังภาษา
ภาษา
แหลงใต้นะครับอ่าแหลงใต้นะครับ
แหลงใต้
ว่าเปรียบเทียบกันนะครับว่าต่างจากภาษาภาคกลางหรือภาษากรุงเทพยังไงนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ